ตาเอามือขึ้นเนาะตื ite, so ่นเลยไปเวงกับที wrong, ่พื้นแล้วละละทะหน้าบุละซิก็กากะตะเนาะปลาน้ําบลูโพดเปอเรตาตะมีเกดิจาเกเนาะละบลูโอดเปอเนี่ยอะบลูโพดอูเนี่ยตะละบลูโพดเปอนี้เปเมนเนาะบ่าแคแลนี่เด้อประ3มื้อเปเมนเนาะบ่าเลปลาแลอะบลูเนาะเฮาก็ได้เพดอ่ะ và men nọ bà lơ à gà và mà ta nó họ đã bà gà khơ men nọ bà bự bự anh cái tắm mưa sa mì cái tắm mưa sa nó cái tắm mưa tắm mưa sủi tắm mưa sa tắm mưa ta cái anh này và men nọ bà à ta การละแก้บลึกแก้ผ่วเนาะบลตาโพอันนี้มีนอนชัมง่าแต่ม่าดามีเงิละแก้บลึแก้นี่ป็นนอบาเคลเล่ถือว่าสมอะแกตาเมื่อแก้ความสุขจะเนาะในรบาทมาลึกก็ตเนาะอันนี้มีขีมดมีเน่อมอสกล่เลลสกอล่เมื่อเลพรซอปาลเลยตนนพรซอปาลเลยนีแก้ความสุขจะยอ แก้ตามมือมีเจ่นเกตกนเนาะอันนี้นนตามอนะลปอ่าาลเกาลบเนาะอันนี้เิอาลเอนะอาลเกเนตามอนะิอาลไม่ต้องเยเด้อตามอโดดบาอันนี้เปอาลเอันนี้คีมีมีคีจจะซามีมีนี่ ตเอเดร์ตาเอลซากุลซานาเปลซะคอบเลซตนัเปลเนาะเห็นอกเห็นใจนก็ไม่ตันนับเปลถูกไเนาะตลปนับเปลครอบลเนาะปนับเปละสเนี่ยตันนับเปลเนี่ยหมดเนอุนนอูสกิสกอน่เปันนาเปลละส้นเ่ยเนาะเข้าใจละนัเปละส อันนี้เน, ment, น şey. no, ี่ยมีนความสูงกันนี่เอ่าสกสก้อนเนี่ยหนับไม่ได้เต๋ากันเนี่ยอานกระจอกตามความสูขตัวอย่บอมันไม่ได้หนับเต๋อ拉萨าบบนี้อันนี้ลูกบามาได้ตันหนับเป๋อเนาะนับเต๋อเนาะอันนี้ตันนับเิดครอบโลตัวไม่หนับเต๋อ拉เนี่ยตโตตเตตาตาโชมิตาโชโ m b มีกิริจาริลานะเม อาการคุลรอจ้าเนาะเลยเลยเลเปรอเปรอันนี้เราสุกี้สุก่อนหนึ่เนาะแก่ตามมือแล้วเนาะความสุขกับความสูบได้จีแล้วเปิดต้นหนูลาซาวีเปิดนับเปิดลาซาอันนี้เราเช่าด่านเล่าอุดเดินเดินหล่อเนาะเนออุดเดินอุหล่อเนาะอ่าเนอสถาบันครอบครัวเนี่ยไม่นับเปิดลาซาอ่าอันนี้เนเนเนื่องกต้นหนูตามมือ เนาะอันนี้ก็แก้ความสุขเดือค่ะเลอเปอร์โอเดตานะเปิร์คอปลุละสะเนาะอันนี้เามินลีมิดิมินเน่แตมาโลตาสิญาตาคอปลุแตามีเหตุจากเหตุว่าไมสิญาเปเม่นาเปิร์นี่นะฮะแก้ความสุขเลยและวใครเลนนาเปอรอ่ะแต่คอปลุวะคาร์ลาะว่าแบบโดยเฉพะพุทธิบุตรบอกามารโลดาเนี่ยไม่มารโลดาไม่นาเปิร์อ่ะเนาะคอบปลนนาเปิร์เข้าใจเข้าถึง น่อมนนนับเปิดนีความสูอมันโลเนนมืดเยนนโลดันความสูอเด้อมันโลอาต่นั่นนับเปิดก็จะอันนี้กาเด็ดสิที่กานออ้หนับเปิดว่ะเตดันนับเปิดเโปรดเข้าใจว่าเัเนี่ยแต่แล้วจะเข้าใจว่าคันเนี่ยอันนี้น่ยแต่มันโลมาดเนี่ยอันนี้เนี่ความสูงโตดอจิเบาอันนี้ความสูโตอ่ะอันนี้ว่าความสูอเนโอเลเปิโอเดตามันโลนอแต่นับเปิดแต่มันโลมาด ane ta chiko si le ta malomado aga a lati la che no ane phuk ba malora no ude ta malomado udeta aga ga khoplo tan na pe ane le pa ude malomado le ga age la ba ye no ane le pa ude ta ga malomado tasi ko tasi nya ta khoplo เงินเราเปิดต้นโนตาหมือตาคือก็ได้ตโนตามือดีสุดเจนเนี่ตโนตามือตาคือเปิดความสุขก,ก็ไปดะเนาะอันนี้เราจะมีเนาะอันนี้ว่ามีหรือหล่อรืมีหรือมีจะมีหรือมีเนี่ยปัมมาปุเพลเกตาก็ตาแคตลาตล,าลูลาลกุมาเซตาลูกุมาเลอลูกุมาเลเปรุกอเนี่ย ตราไม่มาปูเลกอเสเนกการแก้ปัญหาได้แก้ปัญหาเป็นแต่เละตักมากะเนตักอกตานาวอแกความทุกข์ตานะตานะไม่คืดท่อตาก็ตเคไม่คืดท่อพอมาปูเลก็ไม่ปูเลหมาะถ้าไม่ปูเพล็ก้เนี่เด้อเกามืความสุขนึกอละอมาปูเลตานะตานนี่ความสุขโอ้เดิแม่นีแม่เอแม่นิวแม่เอว ก็ Gallo มีปัญหาเมอเนี่ยเออแผ่นนี้ตัวแม่เอะตัวเนาะนี้แต่ถอดเลยฮะนี้แต่ถอดนี้รอเลยวะอันเนี่ยอันเนี่ยปัญหาเมอน่ะแค่เล่นปาเมโตหรือบาต้าเนี่ยเนี่ยปัญหาแม่ค่าเลขไม่คลี่คลายแม่อย่าอเตอร์เลอะวะเดี๋ยวจะรอกูเนี่ยถอดเกดอ่ะอันเนี่ยเนี่ยแก้ปัญหาเม็ดเซ่เนาะนะนี่น่ะปื้มิกโครโลแม่โอเคตามื้อดิจักได้นะตากอดาแคมโอ ตอนเราก็มิ้เราก็มาไม่อุ่นนี่ับผ้าแล้วก็มาปุบเพลกแ้ก็แก้ไขนะแก้ไขปัญหาให้เลอะปุบเพลดะเนาะนี่เกตามือดอตมือดอเนาะเสมีติมคือมีดรมนี่ตามมาเลาะภาอุนตามมาเลประเอดดอเนาะทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยเะมาตาเล bất sau mà đã lập được ế đo, mà lập được sưu xa tu la, ta mới nghĩ này, mà này, sao ba, sao mới được ba, sao mà gì được, nó không thua gì được, anh em bà bảo lo mà cả khơi mà đà cái, hết tôi có gì sao ố này phải tu này à sắp mấy ôn thì về thì à đi ra ngoài kia nó chúng tôi đi này mà sắp mấy ôn thì mướt mướt đi nên gì đó, bắt bàn nắp gì đó, này ba lo, à cái àmalo ba mình gọi cho nên à để đo này hãy sát để ăn là được. Thả bà băng Anh anh mẹ sáng mẹ đàn này. là trả lái ta cầm mương, nó. phong sương. mưa mát này chu mát này lẽ, tầm mì cái chả này. Anh này này, cái talo đôi à chị. mì cái chả cái phước sương mẹ này đôi tầm anh này nó. อันนี้เฮ็ล้วมาดาคือตาปิตมามาดามีเกจากนี่อาารผานสุนสะเนาะชิชิกลึกเลน่นตามือก็ะเนาะคือจะไนยจะนี่อเดอร์ตัดต่อคอยู่กับปัจจุบันอะเกตมือไม่อเดอร์ตัดแล้วล่ลีเนี่ยตัดลูนะบาก็อเดอร์ตัดลูอยู่กับอดีตอดีนมซะเนี่ อ๋อเดอเราอุลราเชวออเดอเมื่อไม่อดีตแล้วเมื่อวันเดอเรก็อยากกันอยนาะมนะบ่าวอดีตแล้วตาบละวุูดวเนี่ยมืออตมือบโอลอกก็เลอแคโออันนี้รลยกาเลยม่ดมือว่าแลอากาตาล้วุูนี่เดอเห็นเลยเปิดอเดรตาตาตกแค่อเดรปัจจุบันนี่รักกันเติมเนาะบาวอเดรตาตกแค่อเดรตาอาการัาเลยแบบเปดตะลตาตกแค่อีเนาอยู่กับปัจจุบัน แต่ตเขเนี่ยเกิดแตลุดดูเนาะุดูที่แต่ลดีบาบลอเปนม่โอ้เดือบบาบานั่เน่อเดือแต่ละดีเดชาหมดเหตุแต่ดีที่วนี้ละนี่บาบลอนี่อาจจะมุดได้เจนความทุกข์ได้เจละม่โอเดือต่ละลีเดินแล้วปุ๊กเดือความทุกด้จตึมอาได้เจนอันนี้เห็นด้อเดือแต่ตเขก็ตืดทื่ข้อจัดได้จันในแม่นีแม่เอ หเรานอารมณ์ข no. um ันโอเดตเมีเมเอตาโตดูโตโจเตะสกิตสกอเตนีก็ก้าก็ถึงนอตึเมมีเชีวชาดมนอย่าไรเดอพัดสุดตุลรสตุลนอกระชเครื่งเครียดเดือดตับพิามานาชออันนี้ตับามีแก้ใจแด่มามาเตเตเตะสกิเตะสกอหมกอืมเตะสกิตสกอ เดอเม่นี่ไม่เออก็ินเนาะอนน้ตาพิตมาตาอตาชมชิ่ก็ฮานี่เม่จากเดอตาแต่เม้นน่าท่เปิดะวเนาะแต่กอดัเขมิลอะนี้นี่ที่ถอดอ้บายเจ้เจเนี่ยตโมนี่ใช่นี่นี่ทถอดกันนยอุยโยวันหย่บานนันี่ที่ถอดนี้ที่ถอดกันในพัดหน้าจีอันนี้ที่ถอดแด่ว่บ้ามามีถอดมาเนาะน่าอลเล็บปลายเด้อน มุจเจาอฮะนี่พื่อกบาแ้วก็มาปะตูมูิเลจ่าราแล้วอเดนไม่นี่ไม่เอก็อาร์เจ็นอ่ไม่นี่ไม่เอนี่อับเกตาตามุดาดมีเนตามุดาดมินะเดตาปลาตาคมะนอคุยจารจาเีตปลาตาคมาตกคมาในดมือบะเจอคนหนาขอกนหนาไม่โอนดมือบะแมแมกีที่แย่ดมืนัเจบอกออดน แต่เนี่ยทุเม่เรากน้าเล่อยเเอาแม่ชูปูอีได้แต่มื่อบาแม่บาพี่เดชชกเหชกเวียทเมื่อม้านเเม่ครกตาเด็มือมาเนจกรนด้อันนี้ตาปลาแล้วสัตขึมาด้ดีนี่แม่ออเดเด้ได้สตมือดีบานตสเบลดีบานำมาดิเลยจาล้วสเลก็ปลาแล้วสตขึกนมาอันนี้เดตามมื่แกดตามมื่อเรนี่ตกรดจจมีดอกนะ อเมริกชีอเมริกชีนี่ยด็ดาตาจีบลืกล่าวคำขอบคุณเสมอเสมอจีบลยอาอนนตาจีบล,ตา,ลตาจีบลน,นอเกตาเลมือสูงมือสหน้ามารามีเกปัญญาจีบลบนนอเกความสุขมีเหมายตาตันน่าดกลืปิจีบลบนาอันนี้เนี่ย Sự lượng muối, <laughs> số lượng muối đó gì, đó là gì, ta chip luôn nè cái ta ăn đồ đó thì mới là gì, anh là ta muối thì mới rõ, ta chip luôn nè, cái chip luôn bây giờ là cái sự muối ta cái chip luôn là cái, cái cảm đó là gì, ta chip nè ta là gì nào, chip luôn là ชิริณีตาสิข้อสัญาซะสิข้อสัญาณะเตข้อโภโรสะมุตตะนุโซเตนุโจเตนิกระดียะความสัมพันธ์อะเตตามมอนนโนมชิกาสกิซกอมอะเมสญาซนป tôi đủ tôi cho là ra nhé phạm số của mình, của mình ta, là mà đã là mà đã đạt được gà rồi nhưng mà đạt được gà này là phạm số bổ quá nhưng mà đã à gà đó thì gà té đi có cá té là tôi chưa mà chưa là ra tản nát đó cứ bỏ lo về lo có lo khe nè cũng một số con tôi chưa tôi chưa là anh thì phạm sắm phần này, kia cả ăn lột đủ từ mình là chỉ ăn ăn là ngủ đó gì, nào số level sinjala sa doko pula sa ani de mi ke ta nu dap mi da che ta nu de chi kimi ni ta e lo la za da ai kai ta e lo ta level o ski soko po po wa chom chi ka ni ti la ja lai de po u daga u de si a po adu aga la ta level u adu aga ni ba lo ta e lo sa ni po ba อุดตาลตาโตมก็ล้นะตาปตเตะตมีกิจจาีเนี่ยเหเราเแิ้วกอุดตาลต้าโตต่ลติลรเชะเมีพารจมีกิจจารกีน่บาตาเชกตเป๊เปเนี่ยแคความสุหลครตล่ตาคอเนี่ยนอจะบอกไม่คุ้นะซาจชกตบาแม่แม่เนี่ยตามือดีเนะมือ มีคหออะไานีตแต่ชีตตัดดอแล的孩子ดูแลหดลข้อดอความเครียดคื้อดอความทุกข์เปิดหลอนีตามื่นเลยตาตาตาโลตาตนะตาปูตาเตอละละสะละทีละเชะติชิซ่าจนีตาก๋าละสุก๋าลสะเกตานุดามินาจี เกตามมือพระดูราคาเจเนาะปรสูตทีสัตตีโยสมาธิภาวนาเกตามือเลปัญญานี่อ้าเากุศนีกลัวกลวนี่ตามือเนี่ยก็กินี่แต่อมาเว้ตามือเลยตากกว่าเราสุกกว่าเราซะเลตามมือเลการสมาธิภาวนาใครนี่เกตตามมือเลอธิบายปกตเนี่แต่พอหล่อนเดียวะรสเวลิกจั ติจิลุจานสุุลสัตุลาาตลตพิตามเละตะตกเคอีปมไมมาลมีกรารจาบอาีปสุุลสัตุล,าาตลความตั้งมั่นมุ่งม,มั่นตั้งมั่นมีกราจาเมเลยรอปลอนนีกก้ความสุขมนยเรอแกถามลลมูดาดีดจดเนี่ย

tamoe maram tamoe manechu da le patanoe ma sa da to ban kha wa bo pamane manechu mane la sutto sato wa ni dan tam temu do je da ani le da ma le aketa aga nata le ha order sutti la satul no chu ko sang de chize mini ta mình là quả cho là bà là ghê Còn mình là quả cho là ghê bà khó là đủ đó là phát tân nà là Mà là... còn là mấy mẹ là dấu cho trẻ cái đó mong lúc này nghe đi Mong lúc này nghe đi nên quả cho ta ủ ta cho là ạ à ghê bà này Mà Mình phẩm Nó mong lúc ở ừ, mong lúc ạ à. Mong lộ này nghe lúc Nước quả tao subscribe cho คือปาลละอัลลอปาคะเน่เรื่องตึกรีว่าปานี่มีความทุกข์อูแล้วที่กอดาจิอันนี้มันมาดิแลจาละบะกุมาตามุลลัตักปาโชตักปาโชเลอเกดาลเลกิลาบะเนาะเลอะปุพะรอแล้วพัฒนาแล้วเลกิลาบะเนี่ยเนาะอันนี้ธรรมสุอุดรมีนาเจที่ชี้เสร็จจ์ที่ชี้ฮู้จาเนี่ย ตายเอ็ดจาออกกุยล้เอาโตโดยเงื่อนไขวะรักอย่างไม่มีเงืเ่นอนไขในเ่ความสุขว่นเนื้อรักแบบมีเงื่อนไขนเนื้อเอ็ดอบบนุ่บาเมืองเงื่อนไขดินเนื้อเอ่อจะเอ็ดแบบมีเงื่อนไส้เลาดับมีเงื่อนไส้จะบ้าเงื่อนไขก็บ้ามาดิน,ๆๆน,น,นดาาเนืเ้ดินเนื้อนุ่มในเร่องความสุขดาา้วยวะแกตายเอ็ดเรื่องความสุขด้วยวะในเรื่อมูอปายเอ็ดโพเอลีนี่เนี่ยอ่าไม่เอ็ดบานเก,ก็มูอปาหวย

นาะแต่ตาขี้าเอลาซาขีลยวลาดิีนจีเดอเดินเดเดินหลอดมามาว่าตบดีตบดอไม่เอลาซาเอเดเอตุล่าซาตุล่านาปูกลอยลาซาอานาปูลาซาทำนาปูขนาดเนาอันนี้เร่งความสูงเม็ดุ่บาดตั้งเงื่อนไขมาดิเนดิเน่ปล่าเราเงื่อนไขบางมีบาจากเปิดปิดก็จ้าดเวนบางมีบาจับตั้งถ้าด้เวบมาดดเว็บเราบังคัตังเลือกเาจี <Ngha>, Tanya teddy cháu luôn baba sa chuẩn lấy sạch cháy chia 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 ăn đi chi khu gia để chị nuôi chân đi ô đơ ta nga ta nơ ta nơ là nơ kong nho màn nơ ra ta màn nơ là la la ta lơ tao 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 chân đi nơ mada mì nơ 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 và lần mà đã nớ nên tốt một ta có ta khéo út ở gì mà đã nớ mà tốt một ta có ta khéo út ở gì cái này ta vote cho mình chứ qua lỡ ta ta lỡ cứ ta đó chứ lẽ cả lỡ cứ đó về à ta lẽ cả phải mà đi mà nữa mà một thử cái mà nữa bạn mà nữa bạn ờ người nó bắt mủ mình mới mà này chưa ra nhỉ à đi ra ta đi cái chạy cái nớ อันนีิเจอันนี้กษิเรจมันในชุกุนนชุมันนยชัวนี่นี่ปนเนบารกเนี่ยมันนียอกเนี่ยมันมความสุขอ่ะถ้าเกิดจ้องเดีวก็ทำไรทำไรดาวแด้วฉันไม่นได้ความสุขอ่ะตู้แต่ชีคอจัดนี่ตาเกและตาตามัลลาเกนี่ตามันี่ยมีเกจากละเกนี่มตามลลเกตาบุตรตาบาบานนนน มาบูรายุติเดตาบูรณะยีนตมีกจากเกล้ปมานี่แล้วเกก็เติบมาจากเดตบันนาเปดตาเกก็เติบโล้วนนี่บนี้จำมีแล้วก็อดีิอดเบาถอดคอบลาจุลอตาเออตาซอดินี่เจพระไม่มาตาเกเดปุตโนตามุไม่มาตาเออเดปุตโนตานากาบ่อตาหน้าตาีตะกุ าราเนี้พวบันมาตอนลรกี่ม่อใดทั้หลายึดตีบ่าวก็บ่าเกตอมันมั่นนบ่าวตเชืคุยจนี่ตกต่กว่าช่วยเราก็จ่าขีนี่เกตามมือค่ะดกปกิจใจนี่อลดโนกจลำบาอีเช่กว่าช่วยปกจเกเนี่กว่าช่วยเราก็จ่าขีไม่เกเดินตามมือนอกจากกว่าช่วยกิขีเล้เกบบ่าบ่เด้อ ตควหนดาก็ตเกดจ่ก็อมีคี้ชีตเดตพิตัมาตัวจนมาเจอเล่ากตดอกอสร้างนิสัยดีๆให้กับสังคมแกดีแกดโดลเลยมาพิทัมาล้วกบลิกโพลแล้วตาโชมีความสุม่มาตัแลจะมาอหาเตไจิบูปันึ่าเตดบบ นี language, ilia, k k k er ่น um ี่ยเราบาตาเรตัดดอกกอมอกแล้วสังคมช่วยเหลือสังคมเนี่ยแกตามมือหรือขาดไแก้ความสุขหรือจะเ่เาเปิดอุเดตาเกบลิแกผู้มารามีเะล่ะแกบลิแกผู้เนาะมิเชกว่าพรมิ่อูมิเชกว่าให้หนีพรมิ่งอเดบัดจี้เถิดเปิดกระเบื้องเดี๋ยวความสุขหรือจ๊ะอูเรื่มอมิเชกวาฮาวไดปลาอแพอูลานาปาชนนาทุนาันเความสุขตัวจีบ อันน so ี้ตามมาซะทีนี้เนาะอันนี้คือเลคัจเชอามิกิจิเนาะแก่แต่หมึกนะดะมีเลเปตาวดาโชก็แก่สมว่าอามิกิจินี่นามะเมะกามืออ่ะซื่อออกุ๊กกุเลเละจุมตาหน้าตากลิ่นนี้เด้อโกดุปาดนวาเจเนาะก็กระจายไว้ที่แจ่ดำึกก็เวอาระที่แจ่เนาะ